สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ไบครูการ์ตูนกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่แล้วครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนกันไปแล้วในเรื่องของการจำแนกสัตว์ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการจำแนกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการจำแนกสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง เอ๊ะ สัตว์ทำไมไม่มีกระดูกสันหลัง มันเป็นยังไงนะ นักเรียนพอจะรู้บ้างไหมคะ ว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยมีสัตว์ชนิดไหนบ้าง มีใครรู้บ้างเอ่ย ถ้ายังไม่รู้เราไปเรียนพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะสำหรับ เรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเป็นเรื่องของสัตว์มีที่มีกระดูกสันหลังนะคะ สัตว์ที่ ไม่มีกระดูกสันหลังจะแบ่งออกเป็นหกชนิดดังนี้นะคะ สัตว์จำพวกแรกเป็น สัตว์จำพวกอาร์โทรพอดนะคะ พวกอาร์โทรพอดเนี่ยเป็นสัตว์จำพวกที่มีลำตัวเป็นปล้องๆนะคะ มีขาเป็นข้อๆ และมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว จะแยกตามจำนวนขาได้ดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งจะเป็นพวกที่มีหกขา เช่นแมลงต่างๆนะคะ แมลงดังรูปนะคะ นะคะ อ่า รูปแมลงนะคะ ประมาณนี้เป็นแมลงต่างๆนะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะ เป็นสัตว์ที่มี ขาแปดขา เช่น แมงมุมนะคะ แมงป่อง แล้วก็เห็บนะคะ อ่า อันที่สามนะคะ เป็นพวกที่มีขาสิบขา เช่น กุ้งกับปูนะคะ สามารถนับดูได้นะคะ ว่าขาปูมีสิบขาจริงไหม อ่ะ ต่อไปนะคะ พวกที่สี่ก็คือเป็นพวกที่มีขามากกว่าสิบขา เช่น ตะขาบนะคะ แล้วก็กิ้งกือนะคะ กิ้งกือเราไม่สามารถนับขามันได้นะคะ เพราะว่าขามันเยอะจริงๆ มีมากกว่าสิบขาแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นประเภทที่สองนะคะ เป็นสัตว์จำพวกมอลลัสนะคะ มอลลัสหรือ พวกสัตว์ที่มีจำ ลำตัวอ่อนนิ่มนะคะ เช่นหอย และก็ปลาหมึกต่างๆนะคะ ลิ่นทะเลนะคะ หมึก ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่า ตัวอย่างสัตว์จำพวกมอลลัสนี่ไงคะ มีหอย หอยแทบทุกชนิดนะคะ มีหมึก หมึกยักษ์ หมึกกระดอง หมึกทุกชนิดนะคะ เป็นสัตว์จำพวกมอลลัส ต่อไปนะคะ อันที่สามเป็นพวกเอไคโนเดิร์มนะคะ เอไคโนเดิร์มเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวเป็นหนามแหลมนะคะ มีผิวขรุขระเช่น ปลิงทะเลนะคะ ดาวทะเล หอยเม่นนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ จำพวกที่สี่นะคะ เป็นจำพวกหนอนนะคะ โวมนั่นเองนะคะ สัตว์จำพวกหนอนเนี่ยจะมีลักษณะลำตัวเป็นป้องๆต่อกัน เช่นไส้เดือนนะคะ หนอนต่างๆ แล้วก็ปลิงนะคะ ต่อไปเป็นสัตว์จำพวกไนดาเลียนะคะ ไนดาเลียเนี่ยเป็นสัตว์จำพวกที่มี มีโพรงลำตัวมีโพรงนะคะ ไม่มีสมอง บางชนิดปล่อยสารพิษออกมาได้ เช่นปะการังนะคะ แมงกะพรุนนะคะ แล้วก็ดอกไม้ทะเล นี่อันแรกรูปแรกเป็นรูปของปะการังนะคะ รูปที่สองเป็นรูปของแมงกะพรุน และรูปที่สามเป็นดอกไม้ทะเลนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นพวก เพอริฟอรานะคะ เพอริฟอราหรือว่าฟองน้ำนะคะ เป็นสัตว์จำพวกฟองน้ำ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ สปองจิน ฟองน้ำเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ นี่ เพอริฟอรา ลักษณะของฟองน้ำ ฟองน้ำเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่มีหลายเซลล์ แต่เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการต่ำที่สุดนะคะ ไม่มีเนื้อเยื่อที่แท้จริง มีรูปร่างทรงกระบอกคล้ายกับแจกันนะคะ เหมือนกับรูปเมื่อกี้นะคะ นี่ ส่วนในสไลด์นี้จะเป็นรูปที่ ที่ผ่าลึกลงไปนะคะ ลักษณะทั่วไปของฟองน้ำก็คือ ฟองน้ำเนี่ยจะมีลำตัวมีรูเล็กๆนะคะ ลำตัวของมันเนี่ยจะมีลักษณะไม่สมมาตรนะคะ มีรูเล็กๆทั่วตัวเลย มีช่องให้น้ำที่ผ่านเข้าเรียกว่าออสเทียนะคะ ออสเทียมีช่องช่องน้ำนะคะ อ่า นี่ water out water ออก อยู่ตรงนี้นะคะ ออสเทีย เป็นรูใหญ่ๆที่อยู่ด้านบนนะคะ ทางให้น้ำออกเรียกว่า ออสคูลัมนะคะ ต่อไปเซลล์ของฟองน้ำจะมีการจัดเรียงเซลล์ได้สองชั้นนะคะ ก็คือฟินาโคเดิร์มกับเอโคเอโนเดิร์มนะคะ ระหว่างสองชั้นนี้จะมีชั้นกลาง ลักษณะคล้ายวุ้นเรียกว่ามีโซฮิล มีโซฮิล เป็นชั้นของชั้นวุ้นนะคะ ที่แทรกอยู่ในฟองน้ำ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะ ถ้านักเรียนเรียนใน เรียนในเรื่องของ ชั้นมัธยมต่อไปนักเรียนก็จะได้เรียนลึกกว่านี้นะคะ อันนี้เราก็จะเรียนเพื่อที่จะรู้ว่าเออลักษณะฟองน้ำมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในเรื่องของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ น่าทึ่งกันใช่ไหมล่ะคะ นักเรียนพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่มันไม่มีกระดูกสันหลัง แต่มันสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเนื้อหาไว้เท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ ไปไหนก็หมั่นล้างมือและก็สวมแมสตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ